Yo yo yo
Gamers จาก chapter ที่แล้วที่พวกเราวิ่งหนีหมูกับเขาวงกตอันน่าพิศวงนั้น
เรามาต่อกันใน chapter นี้ chapter นี้เรามีข่าวร้ายมาบอก chapter นี้อาจจะเป็น chapter สุดท้ายแล้วก็ได้ ในขณะที่อัด chapter 5 และ chapter 6 อยู่ มันก็ได้เกิดการสะเพร่าของตัวของผมขึ้นเอง ในระหว่างที่อัดนั้น ผมได้อัดไปท่อนหนึ่งแล้ว พอจะกดอัดต่ออีกที ผมดันไม่ได้กดอัดไว้ Oh my god แต่ในความโชคร้ายเราก็ยังมีความโชคดี ยังมีบางท่อนที่ผมได้กดอัดไว้ เราไปรับชมกันเลยดีกว่า
ดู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 
เดี๋ยวนี้ อ่านข้อความ ดูสิพายุกำลังมา ฉันต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้เร็วๆฉันมาที่นี่บ่อย ฉันรู้ทาง จวน
วอนอีกแล้วเหรอ
ใช่จวนทุกที่ทุกทาง โอ้ยทำไมมาแถวนี้กันล่ะนี่มันเป็นน้ำแล้วอ่ะที่เนี่ย
วัน
ว้าว
เราว่าผ่านมาหลายที่หลายจุดหลายเวลาหลายศตวรรษ
อาจจะมีไอ้เคก็ได้นะ
ถ้าเป็นไอ้แค่ก็ดีนะ
มีบ้าน วิ่งไปเลย
ดูดูดู
มีปังซูซูซู
ดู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 
ซูซูซู
พอยเซฟอ่ะ
เชฟพลอยเซฟ
ไหนทางไหน
ทางนี้
ไอ้นั่นมันทางกลับ
อ๋อโอเคทางนี้
ไอ้ดังนี้
อ๋อไอ้เปี้ยตกน้ำแล้วเราจะทิ้งมันเหรอ
พี่เป็นตะลือเหรอ
ไอ้อม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
ตะลือตกบ้าน
เกมมีตะลือเหรอ
อย่าว่านะไอฉากนี้มันจะมีแบบตัวที่ลากเข้าน้ำอะ
มีแมลงวันด้วยฮะ
ดูเสียงน้ำนั่นสิ
กำลังนำทัพอยู่นะ
ทำไมพวกมึงต้องโดดเข้าน้ำด้วย
โอ้โห ลงน้ำเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวขวาข้างบน
ใครมันเล่นน้ำวะเนี่ย
อะไรอะ
ไอ้เป้ไง
อะไรอะที่นี่มันเป็น
ไม่เคยเล่นน้ำเหรอ
โรงงาน
เหมืองขุดบ่อน้ำมันเหรอ
จริง
ล็อกวะ
ต้องไปหากุญแจ
ด็อกวะ
ล็อก
ด็อก
เฮ้ยล็อกสิครับ
DOG ต็อก
เอ้า <laughs> กูว่าแล้วมีไอ้เคจริงๆนะ
เอาแล้ว
<laughs> มาเดี๋ยวขอเป็นคนลงไปก่อน
อ่ะ glow stick วางเป็นยังไงในน้ำอ๋อก็เอาหายไปเลย glow stick เอาไม่หาย
มันต้องอยู่ใกล้
ก็ยังอยู่นะ
อ่าฮะ ขึ้นบ้านก่อนดีกว่า
วิ่งไม่ได้ด้วยนะประเด็นนี้เฮ้ยเพี้ยนระวัง
เปิดประตู
โกรสติ๊ก
ไม่มีอะไรหรอกนะถอยไปทำไมเนี่ย
ฉันเบื่อหน่ายกับไอ้พวกขี้พวกนี้แล้ว ฉันขอสาบานพวกขี้นี่แม่งตัวใหญ่ขึ้นด้วย Oh my god ฉันเจอพวกมัน ฉันเจอมันตัวนึง พายุกำลังมา ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ ไม่ จิ้ม
ๆอะไรเงี้ยขอเถอะ
ให้พวกเรามา เดี๋ยวนะ มันบอกว่าเกี่ยวกับเรื่อง
กูอยากเห็นคนโดนแค่กัด
วิ่งตามไอ้หลอดไฟข้างบนไป ไม่คุณหนูไม่กล้า
อย่างนี้ดีกว่าวู้
ตอนนี้ไงมีว่า
มันไม่ไรช่วยเฮียอะไรไอ้พี่แม่งช้ากว่าเดิมอีก
บีฮอปบีฮอป
เห็นคนอยู่เลยวะ
เกมนี้แม่งเป็นอะไรกับสีแดงวะทำไมทุกที่แม่งเป็นสีแดงเสมอ
ฮัลโหล
มันไม่มีปืนยิงแค่เหรอวะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่พิมพ์ตัด
มีอะไรเน่าๆ
อุ้ย
เหล็กแล้วอ่ะจะเป็นพิมพ์ตัด
วะตรงนี้
เสียงแมงวัน
อุ้ย
โอ
เตี้ยง
เดี๋ยวมึงเก็บอะไรลงไป
pickaxe ไม่ pick เขาเรียกอะไรวะขี้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ
อะไรอะ
ว่าดิเรียกว่าอะไร
ที่งัด งัดหน้ามึงไงเค
ไอ้แดงๆนั่นน่าไปมากเลยใครสนใจบ้าง
ดูดิ
ตรงไหน
เออว่ะ
มีฟอร์ดานี่
เออว่ะ
ไปกันเถอะ ไปกันเถอะไปกันเถอะทุกคน
ไปไหนวะเพื่อน
เฮ้ยนี่มัน
ไฟไหม้
งั้นก็ต้องตามสายไฟ
ไปนั่งในบอลไฟดิเผื่อจะเกิดใหม่ที่นี่ก็ได้
ว่าทำไมน้ำที่นี่ลึกจังวะ
ไป
ว้าวหลังเลือดหลังเลือดหลัง
อ่ามีแน่นอน
โอ้โหไอ้ครึ่งตัวกูเลย
สุดท้ายก็ต้องมา
เดี๋ยวเสียงเฮียอะไรเดี๋ยวแป๊บ
ต้องบินมา
ไม่เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงอะไรบ้าง
ไม่ได้ยินที่อะไรได้ยินแต่
ไม่ได้ยิน
เสียง
เสียงไอ้เหี้ยร้องเพลงทำไมแต่ละคนไม่พูดกันคนละอย่างวะ
อยากรู้ไหมล่ะไปเลยอยากรู้ว่าไปเลย
ไอ้บ้านนี้เราเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ายังไม่มา
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้มา
ยังไม่มา เราจะขึ้นไง อ๋อมันมีระบบบินเหรอ
หุย
เฮ้ยเลือด
อุ้ยอะไร
ใครมาเล่นสีแถวนี้วะ
ซอสสตรอเบอรี่ไว้แถวนี้
เฮ้ยนี่ไงที่งัดเลยไอ้น้อง
งัดได้ยังไง
โบบา
โครบา
อ่ะมือก็ไม่มี
โอ้ว่าต่อฟัก
อ้า วจังเย่
พวกค้างคาวเวน
ไอ้สัตว์ โอ้ย
เอ้ยกุญแจ
ตอนนี้ไอ้กุนเชียงเราต้องกลับไปปะ
ใช่ต้องไปบ้านแรกสิ
ที่เรียกว่าครีม
เดี๋ยวแป๊บได้ยินป่ะ
เสียงอะไรอ่ะตะกี้
ใช่ไหม
ใช่
เสียงอะไรไอ
กลับไปที่เดิมไอ้ที่ไหนนะเมื่อกี้ที่ไหนนะที่มันล็อกไว้ที่พวกเราเปิดไม่ได้
ก็กลับตาม glow stick ไป
บ้านหลังแรก
บ้านหลังแรกตาม glow stick ไป
เพื่อน
น่าจะทางขวานะ
ว่า
Would you do the honor กระโดดลงไปก่อนกู
ทำไมกูต้องไปก่อนวะใส่วะ
ทางนี้ทางนี้สิ
ดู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 เออกลับทางเดิมนะ
จะไปทางนั้นเหรอ
ดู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 
กูบอกว่ากูโดนแน่
ไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัว
ทางไหนต่อนะ
หน้าเนี่ย
ซ้าย
ไปกันต่อเลยแล้วกัน
yeah
เอ้า
ไอ้บีฮอปแม่งไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย เอ้าสองคนนั้นแยกไปทางนู้นเองไปกันเลยก่อนซะ
ก็เคยคิดบ้างว่าเกมนี้แม่งใช้เพลงติดลิขสิทธิ์นะ
เนี่ยนะกูตาย
อ๋อนี่
ถ้ามันติดลิขสิทธิ์จะทำไง
นี่ไง
yeah
เก็บเลย
เย้ไลครีม
อะไร
ครีมตัดครีมตัด
ใช่
อ๋อ อ๋อ
ไปทาง
ความจริง ขึ้นนี่เหรอ
ใช่ขึ้นนี่
อาจจะนะ
กลับมาทางเดิมนะ
ใช่
ทำไม
ไปนี่ไงก็มาตัดไอ้นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่นะโอเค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 กดซ้ายสวย
ว้าวกูซ้ายแม่งความทรงจำ100 ล้าน IQ 8,000
เปิดเลย
ไปเลย
เปียก
WYAAT YATT นะวัด
วายอัด วายอัด
วะ
วายัด
วะ
วายอัด
ดัก อุ้ย
ตัก
โอ้
หอมจังเลย
Amazing
เชี่ย
ไม่มีนะ
ใครอยากไปก่อน
เดี๋ยว ไอ้นี่มัน
Slender Man เฮ้ย เราต้อง find the dog
ไอ้เปียกไปก่อนเลยเหรอ เปียใจกล้าวะ
ไปก่อนก็ได้วะ
มึงไม่คิดเหรอมันจะโดดขึ้นมาได้
ไม่คิดหรอก
What the fuck โก
เฮ้ย
เฮ้ยแค่
ไซ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไร
อะไร
แค่ไง มึงไม่เห็นนั่นเหรอ
มันใช่แค่เหรอมันอะไรยาวๆก็ไม่รู้อ่ะเหมือนปิงอ่ะ
ปิงยักษ์อ่ะเหมือนกูเห็นปิงยักษ์อ่ะไอ้เหี้ย
ไม่
เออมันเหมือนปิงอ่ะมันไม่ใช่แค่อ่ะ
ปาไปดิเพื่อน ให้มันรู้ไปว่ากูนั้นนักทิ้งขยะ
อืม
เฮ้ยงูไม่ใช่งูนี่
อืม
เฮ้ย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 
ตัวใหญ่ๆเลยไอ้เหี้ย
ว้า
เนี่ ย
What the fuck is that?
วบินไล่ด้วย
เนี่ย
มันคือปิงบินได้
<laughs> โอ้ย
โอ้
โอ้
กูไปละ
โอ้
กูไปละ
ไม่เอา
กูไปละ
ไปละไปทางนี้ละไล่คุณผีด้วย
ทำไมต้องเป็นกูด้วยมันหนอน
โอ้โดนแดก
ช่วยกูด้วย
แห้งไปเลยสิ
ช่วยกูด้วย
เจ๊ช่วยได้ปะล่ะ
แห้งไปเลยสิ
มันไม่ใช่ปริงธรรมดาก็ใช่มันเป็นปริงหนอน
มันแห้งไปเลยสิ
ยักษ์ โอ้โห ไอ้เหี้ย
สูสมันเลยเอ้ยแปลว่ามันขึ้นมาทั้งบนได้มันก็ไม่ได้แตก
ระวังทางขวานะเมื่อกี้กูเห็นตัวนะ
อะไรเน่าๆอยู่ตรงนี้วะ
ต่างเราวิ่งอะ
ไอ้เหี้ยกูขนลุกหมดเลยเมื่อกี้สัตว์
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมามันจะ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 ขึ้นมา
กูไปแล้วกูจะไม่ยอมโดนดูดอีกรอบนึง
ไอ้พี่ไม่กล้าหันลงไปข้างล่างเลย
กูซ้ายกูซ้าย
อ๋ออยู่ข้างหลังใช่ไหมอ้าว
ไปเพื่อนนะ do or dead เพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย do or die เพื่อน วิ่งเลย
โอ้ยมีหลายตัวเหลือเกิน
รีบตัดรีบตัดรีบตัด
เติม
ดูนี่ดิมันไม่ต้องตัดมันไม่ต้องตัด
มันตัดยังไง เอาแล้วมึงจะให้กูตัดทำเพื่ออะไร
เมื่อกี้
เอาไม่มีทั้งหน้ามีทั้งหลัง
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาโดนล้อม
กูอีกแล้ว
แม่งโดนซูดอีกแล
แม่งสูตรกูรัวๆเลยกูเริ่มหลอน
้ว
มันซุดแล้วหายเลยว่ะ
ตัวซ้ายหลุดเหรอ
ไอ้กดซ้ายหลุดกดซ้ายหลุด
Footage ที่ผมอัดมาทั้งหมดมีแค่นี้ มันก็ยังมีโชคดีในโชคร้ายที่เพื่อนผม record กันไว้ทุกคน ผมเลยจะนำเสนอมาเล่าเรื่องแทน ผมจะมาเล่าย่อๆให้ฟังว่าทั้งหมดทั้ง chapter 5 และ chapter 6 เกิดอะไรขึ้น หลังจากที่พวกเราวิ่งผ่านดงหนอนมาแล้ว พวกเราก็ได้มาเจอกับปริศนาที่ต้องแก้ไข ซึ่งต้องไปหาชิ้นส่วนมา 6 อันเพื่อที่จะแก้ และในระหว่างที่พวกเรากำลังตามหาเส้นทางเพื่อที่จะไปต่ออยู่นั้น เราเจอน้ำที่เต็มไปด้วยสายฟ้า แล้วเพื่อนผมนั้นได้ท้าทายอำนาจท่านเทพเจ้าสายฟ้า
น้ำนี่มีกระแสไฟนะ
ไหนๆกูไม่เชื่อ
นอกเหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ย
แม่นั่นแหละฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ หลังจากที่พวกเราผ่านดงกระแสไฟฟ้าไปได้แล้ว เราได้เข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆ ที่หนึ่งครับ ตอนแรกพวกผมก็คิดว่าเป็นหมู่บ้านร้างที่ไม่มีคน แต่มันมียามประจำหมู่บ้านอยู่
นี่อะไรอ่ะ
ตอนนี้พวกเราต้องไปเหมือง
ใช่
อ๋อมีคนอยู่ด้วย
อาจจะเจอจวนก็ได้นะ
เฮ้ยเราจะเจอ
เออ
NPC
วออิก็ได้นะ
คิดว่าจวนยังมีชีวิตปะ
ไม่นะ
ก็ตัวน่าจะมีชีวิตนะ
ไม่เนี่ย มันมีหลุมศพไปแล้วไม่ใช่
เออเฮ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร โอ้ ไอ้ซาตามกู
ใช่ครับ มันคือน้องหมาประจำหมู่บ้าน แล้วน้องหมาตัวนี้มันโหดเหี้ยมแค่ไหน มันกวาดพวกผมเรียบเลยครับ
โอ้โห
เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ คือว่าเราต้องเริ่มใหม่ หมาแม่งแคมป์บ้านไอ้สัส
หลังจากที่โดนน้องหมาจัดการหมดตี้แล้ว พวกผมก็ได้หาทางเข้าอีกทางหนึ่ง พวกผมได้เดินเข้าไปแล้วได้สำรวจทั้งหมู่บ้านแล้ว พวกผมก็คิดว่าทั้งหมู่บ้านก็คงมีแค่น้องหมา ก็คงไม่น่ากลัวอะไรมาก ถ้าเกิดว่าไม่เจอมัน พวกผมพยายามหลีกเลี่ยงมา แต่ใครจะไปรู้ว่ามีไอตัวนี้ด้วย
2 ครั้งในอาทิตย์แล้ว <laughs> มันไม่ปล่อยให้ฉันไป
เฮ้ยเราใช้ flashlight ฆ่ามันได้
ใช่ครับ มันคือแมลง จะเรียกว่ายุง หรือแมลงวัน หรืออะไรก็ไม่รู้ ไอตัวนี้ฮะ พวกผมตั้งชื่อว่าไอปอ เพราะมันคล้ายกับแมงปอ มันไม่ค่อยมีอันตรายมากฮะ ถ้าเกิดว่ามันเข้าใกล้พวกเราก็แค่ส่องไปใส่ เดี๋ยวมันก็ถอยกลับไปเอง หลังจากที่พวกผมได้เจอไอปอแล้ว เจอไอน้องหมาแล้ว แล้วพวกเราก็ได้สำรวจต่อ พวกเราได้ระวังมากขึ้น พวกเราสำรวจต่อ พวกเราพยายามหาชิ้นส่วนอีกไม่กี่ชิ้นที่ขาดหาย พวกเราหาทั้งทั่วหมู่บ้านแล้ว เราหาทางไปยังไงเราก็หาทางไม่เจอ จนกระทั่งเราเจอทางนี้ แล้วเราคิดว่านี่ทางที่ถูกต้อง
ไอ้ปอ ช่วยกูด้วย
เลยกันเป็นเพื่อนเลย
ไอ้ปอมาไป
จะเรียกมาแล้วปออีสาน
คงไม่มีปลิงนะ
แต่ไปทางนี้
เมื่อกี้แม่ง ไปทางไอ้นี่
หลังจากนี้พวกเราก็เดินเดินหาจนพวกเราเจอบึงครับ พวกเราก็คิดว่าพวกเราก็คงต้องข้ามบึงนี้ไปเพื่อที่จะไปต่อ แต่ในใจลึกๆทุกคนแล้วก็สงสัยกันว่ามันใช่เหรอเพราะน้ำมันค่อนข้างที่จะลึก ด้วยความที่ผมรักเพื่อนนะผมเลยขออาสาทำการอยู่ข้างหลังก่อนครับผมไม่ไปก่อน ผมให้เพื่อนๆไปก่อน ผมรออยู่ข้างหลัง ผมให้ดูว่า safe ไหมพวกเขาก็บอกว่า safe มาได้ พอผมเดินไปเท่านั้นแหละ ผมโดนคนแรกเลย
ไปได้ไปได้เนี่ยไปได้
ไปได้ไปได้ลงมา
เรารอไอ้แม่ก่อนไหม
มาละ
ว้าวกูโดนแน่กูโดนแน่กูตายกูตายอ้าวอ้าว
กูตาย กูตาย กูตาย
แม่โดนกวาดยกตี้เลย เวรกรรมมีอยู่จริงเหรอวะเนี่ย หลังจากที่พวกเราได้ผ่านทุกอย่างนี้ไป พวกเราก็ได้เก็บสะสมชิ้นส่วนทั้ง 6 ชิ้นครบหมดแล้ว พวกเราก็ได้กลับไปที่เก่าเพื่อที่จะไปเปิดสะพานเพื่อให้น้ำมันไหลออกไป เพื่อจะเปิดทางให้พวกเราเดินต่อไปได้
วัดใจเลยไหมพี่
ไม่นะมันไม่เลยแห้งตายมันไม่แห้ง
เสียงอะไร
กัดโกสติ๊กก่อน
ตอนนี้กู ไม่ค่อยสนใจไอ้เคแต่ว่าเอ้ยน้ำเท่าตีนเองมันก็มาได้นี่
หลังจากนั้นพวกเราก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ
มาได้เพื่อน
จนพวกเราได้ไปเจอโรงงานตัดไม้ ในโรงงานตัดไม้ใครจะคิดว่าจะ
ไอเปียแม่งวิ่งพุ่งก่อนเลย
ได้ละ
เจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อย่างน้องหมาอยู่ในนั้นแล้วใครล่ะจะคิดว่าตัวมันจะใหญ่ขึ้นหลายเท่า
ได้แล้วเย้ ในสุดก็รอดผ่านมาได้เอาไหม
นี่ไม่เหมือนด็อกเลย
เฮ้ยเครื่องยนต์ทำ
คิดว่าตลกเหรอ
เดี๋ยว เฮ้ยข้างในมีหมาเฮ้ยพวกมึงข้างในมีหมานะ
อะไรมาอะไร มาอะไร
ไหนอะ
ตลก
ข้างในนั่นน่ะกูไม่ตลก
จดหมายก็เขียนไว้ว่าคิดว่าตลกเหรอ
ไม่ใช่หมาเฮียหมาก็เฮียแล้วมันเป็นเครื่องจักร
มันมีหมาพี่มึงเข้าไปงั้นก็ มันมีหมา
เอ้า ข้าง
นั่นไงสัตว์
วิ่งโกสายแตกคนแรกเลยจ้า
มันไม่ได้
ในโรงงานนี้กับมี puzzle อีกที่พวกเราต้องมาแก้ถ้าใครที่อยากรู้ว่าพวกเราแก้ยังไงและมันตลกแค่ไหนก็อย่าลืมไปดูที่ช่องนี้นะครับ M1N พอหลังจากที่ผ่านตรงนี้ไปได้พวกเราก็ได้วิ่งไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะไปใช้เรือในการไปที่เหมือง หลังจากนี้นี่คือตัดจบ chapter 5ครับ เราไปต่อกันที่ chapter 6 กันดีกว่า